อ่ะเราเจอจุดรั่วแล้วนะครับ จุดนี้ก็คือรั่วชัดเจนเลย นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เป็นเรื่องปกติที่ตู้เย็นจะรั่วจุดนี้ได้นะ อ่ะนะครับ วันนี้ช่างบอสลำลูกกานะครับพี่หมึกขอแป๊บหน่อย อ่ะเดี๋ยวมารีวิวนะครับ งานซ่อมตู้เย็นเนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นมิตซูบิชิ นะครับ มิตซูบิชิใช้คอมพานานะครับ ตัวนี้ใช้น้ำยาหนึ่งสามสี่นะ อันดับแรกเราก็ต้องหาจุดรั่วก่อนนะครับ ว่าตู้เย็นรั่วจุดไหนบ้างรั่วกี่จุดนะครับ เมื่อกี้เราก็ อัดเข้าไปแล้วก็เจอหลักฐานนะว่าฟองมันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับขั้นตอนต่อไปครับดำเนินการซ่อมตามขั้นตอนเนาะ มีการเตรียมตู้เชื่อมเตรียมเครื่องแวคคัมเตรียมน้ำยาเตรียมตราชั่งนะครับ ในการเชื่อมรั่วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน service สอง service valve สองสอนบริการเติมน้ำยา เปลี่ยนตัวกรองนะครับ strainer dryer นะครับ แล้วก็ทำการ vacuum ครับ ตอนนี้ช่างบอสก็ต่อเครื่อง vacuum นะครับผ่านน้ำยา ตามขั้นตอน ก่อนจะเติมน้ำยาเราต้องมาดูนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ ที่หนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับ ก่อนจะเติมน้ำยาเราต้องมาดูเพราะว่าเราจะทำมาตรฐานเดียวกับโรงงานนะครับ เราก็เช็คดูครับไมครอนเราได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ประสิทธิภาพการทำความเย็นประสิทธิภาพการ vacuum อยู่ในระดับดีครับ ตัวเลขสวยนะครับ เตรียมเครื่องชั่งเติมยาให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกรัม ปิด หนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับ เราก็จะทำการเติมน้ำยาเลยนะครับ ตอนนี้คือ เปิดเลย วิธีเติมน้ำยาที่ถูกต้องคือเติมเป็นน้ำหนักนะครับ เราต้องมีเครื่องชั่ง ช่างที่ทำงานมาตรฐานจะต้องมีเครื่องชั่งเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ใช้วิชาความรู้ความสามารถ นะครับ แต่เครื่องชั่งมันจะตอบเป็นตัวเลขนะครับ ค่าจะเป็นมาตรฐาน ถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ต้องมีวิชา มีความสามารถ มีความรู้ มีประสบการณ์เนาะ แต่ถ้ามีเครื่องชั่ง มีเครื่องชั่งอย่างเดียวจบเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบกรัมครับ ตอนนี้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เข้าไป เติมแล้วก็เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับ ร้อยห้าสิบสี่ เติมเข้าไป ร้อยหกสิบ เห็นไหมครับ ไม่ต้องดูเกจไม่ต้องดูกระแสไม่ต้องดูน้ำยานะครับดูแค่จำนวนน้ำยาที่ออกจาก ถังน้ำยาไปนะครับนี่คือวิธีการเติมน้ำยาที่ถูกต้องที่สุดแม่นยำที่สุดดีที่สุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้องมาคอยเช็คเกจนะครับว่าอยู่ในค่าแรงดันที่เหมาะสมไหมนะครับเช็คกระแสไฟฟ้าเพื่อดูว่ามีการอุดตันไหมไฟรั่วไฟเกินไหมนะครับคอมเพรสเซอร์กินกระแสเกินไปหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เกจอยู่ที่สิบปอนด์ครับมาตรฐานนะครับ ก็มาตรฐาน นะครับโอเคนะครับวันนี้ช่างบอสก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับงานรีวิวซ่อมตู้เย็นนะครับติดต่อช่างบอสได้ครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ช่างบอสลาไปก่อนครับสวัสดีครับ